มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพลงลูกสาวอ้อยกาญจนาเผยทั้งน้ำตา แม่ป่วยโรคหัวใจ พบมะเร็งแทรกซ้อน ยังคงสร้างความโศกเศร้าไม่หายนะคะสำหรับการเสียชีวิตของ นักแสดงสาวมากฝีมือ อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์คุณแม่ของนักแสดงสาวเพลงกวิตา หรือว่าเพลงภัตพรศรีบุญเรือง โดยทางครอบครัวได้จัดทำพิธีรดน้ำศพณศาลาลิ่วเฉลิมวงศ์ศาลาที่สอง วัดมังกรกษัตริยาราม ราชวรวิหาร ซึ่งก่อนหน้าพิธีจะเริ่มขึ้นนะคะ น้องเพลงเองได้เล่าถึงอาการป่วยของคุณแม่ก่อนเสียชีวิตนะคะ บอกว่าคุณแม่ป่วยด้วยโรคหัวใจมายาวนานถึงสิบปี แต่ไม่ค่อยมีใครทราบ เพราะว่าคุณแม่ใช้ชีวิตปกติ จนปีกว่าๆเกือบสองปีมานี้พบมะเร็งแทรกซ้อน แม่เป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง มันรักษาไม่หาย จนร่างกายพยายามฟื้นฟูตัวเอง จนพลังทำงานสำรองหมดไป และมาเจอโรคแทรกซ้อนอีก ปอดก็มาเจอโรคกระดูก ก็มาป่วยอีก มะเร็งเจอที่เยื่อหุ้มปอดกับกระดูกในระยะลุกลาม ตอนที่เจอแม่สั่งห้ามเพลงบอกใคร ไม่อยากให้คนเป็นห่วง แม่อยากใช้ชีวิตแบบปกติไม่เป็นคนป่วย แม่พยายามสู้ แม่เชื่อว่าจะหาย แต่เรื่องโรคหัวใจ เพลงต้องบอก เพราะว่าเวลาทำงานกองถ่ายจะได้รู้ จะได้ระวัง มะเร็งเจอเกือบเกือบสองปีแล้วค่ะ แต่คุณแม่ก็ยังทำงานปกติทุกอย่าง แม่โชคดีที่ไม่ต้องทำคีโม ซึ่งมีคนไข้มะเร็งเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ยานี้ได้แต่ว่าราคาสูง ก็ต่อสู้กันมาซึ่งดีมาตลอดตลอดค่ะ แต่มาทรุดเมื่อ สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา แต่ที่ทรุดหนักจริงๆก็คือรอบสุดท้ายที่เข้าโรงพยาบาล และโรคหัวใจก็มาพร้อมกับน้ำท่วมปอดครั้งสุดท้ายที่เข้าโรงพยาบาล เพลงก็ไม่คิดว่าแม่จะไม่ได้ออกมาอีกค่ะ ช่วงหลังๆที่อยู่บ้านอาการหนักมากๆ คือปกติแม่ต้องนั่งรถเข็นเวลาไปโรงพยาบาล เพลงไม่เห็นแม่ไปเดินเที่ยวมานานแล้ว จนครั้งสุดท้ายวันที่ไปถ่ายรายการ พี่แอน เสือสิงห์กระทิงแซบ เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นคุณแม่เดินเองครั้งสุดท้าย เล่าเรื่องพลางร้องไห้ค่ะ เพลงเองก็ตกใจว่าแม่ทรุดลงเยอะมากๆแต่ว่าจิตใจแม่สู้นะคะแต่ร่างกายไม่ไหว วันที่เข้าโรงพยาบาลหายใจหอบด้วยค่ะ ก็เลยไป แม่ใจสู้มากๆค่ะอันนี้ต้องยอมตั้งแต่สิบปีที่แล้วตั้งแต่รู้ว่าเป็นโรคหัวใจ หมอบอกว่าโรคหัวใจทำงาน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ หมอบอกให้ทำใจอาจอยู่ได้สามเดือนแต่แม่อยู่มาถึงสิบปี ถ้าไม่มีโรคแทรกซ้อนก็คงยังอยู่ ซึ่งการรักษาโรคหัวใจที่แม่เป็นอยู่นะคะถ้ารักษาต้องใช้หัวใจเทียมต้องเปลี่ยนหัวใจ ซึ่งเราปรึกษากันว่าทางเลือกนี้ไม่ใช่ และตอนสุดท้ายที่มีโรคแทรกซ้อนก็ไม่ทันแล้วค่ะ ที่จะตัดสินใจผ่าตัด ช่วงเวลาสุดท้ายเมื่อวานนี้เพลงไปเฝ้าแม่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งมีเวลาเยี่ยมแต่ว่าเราก็ขอเขาเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตเข้าไปเราได้อยู่ด้วยกันตลอดทั้งคุณพ่อเพลงแล้วก็น้องชาย แม่สู้มากจริงๆนะคะ เพลงโดนโทรตามกลางดึกตลอดว่าแม่หนักแล้วจนเพลงกลัวเสียงโทรศัพท์ไปเลยค่ะ แต่พอไปถึง แม่เองก็ฮึบขึ้นมาทุกครั้งนะคะ แต่จนสุดท้ายที่ร่างกายแม่อ่อนแอมากจนยากจะฝืนตัว เขาก็ยังสู้จนเราคิดว่าเขาฝืนเพื่อเราหรือเปล่า ช่วงที่เขาพูดคุยได้ปกติแม่ก็สั่งเสียเพลงหลายครั้ง จนเราใจเสียแต่ว่าคุณแม่คงอยากจะบอกในวันที่เขายังไหว แม่จะบอกว่าแม่เป็นห่วงรักลูกรักพ่อรักน้อง ดูแลกันดีๆนะคะ อย่าทิ้งน้อง แม่จะห่วงน้องชายมากหน่อยค่ะ เพลงเองมีครอบครัวแล้วงานการของเพลงก็อยู่ตัวน้องอายุน้อยเขายังไม่ได้เป็นฝั่งเป็นฝา แม่เป็นห่วงน้องแล้วก็ห่วงพ่อด้วยค่ะเพราะว่าตัวเขาติดกัน เพลงเองพยายามบอกแม่ว่าให้บอกทุกคนว่าเราเป็นอะไร ทุกคนจะได้มาให้กำลังใจเผื่อมีแนวทางรักษาใหม่ๆหรือแม่อาจจะได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานแต่แม่ไม่ยอม แม่อยากทำงานไม่อยากเป็นคนป่วย กลัวคนไม่กล้าเรียกแม่ไปทำงานแม่เชื่อว่าจะดูแลตัวเองให้หายให้ได้ค่ะ ตัวเพลงเองนะคะได้ทุกอย่างที่เป็นสิ่งดีๆในตัวของเพลงที่มาจากคุณแม่แหละค่ะ เขาเป็นแบบอย่างของเราในทุกๆเรื่องเพลงเข้มแข็งผ่านอะไรยากๆมาได้อดทนต่อสู้มาได้เพราะเรามีแม่เป็นกำลังใจ แม่เป็นแบบอย่างให้เราค่ะ ว่าเขาทำทุกอย่างได้ดีเขาเก่งเขาอดทน เขาอยากให้เราดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เราเห็นตรงนี้ของแม่เราก็เก็บตรงนั้นมาค่ะ เพลงบอกคุณแม่ตอนสุดท้ายว่าจะไม่ต้องห่วงเพลงนะคะ ทุกอย่างแม่ให้เพลงมาหมดแล้ว ขอให้แม่เชื่อว่าเพลงจะอยู่ต่อไปให้ได้ อย่างดีที่สุด ช่วง สามถึงสี่ วันสุดท้ายแม่หลับไม่ได้สตินะคะ แต่เขาได้ยินนะ เราก็บอกเขาทุกอย่าง ขอบคุณเขาทุกอย่าง ที่เราอยากจะบอกแม่ ส่วนกำหนดการรอเช็คกับทางหลวงพ่อ คุณพ่ออยากเก็บไว้ร้อยวัน แต่ว่ายังติดเรื่องที่เก็บแล้วก็กำหนดการต่างๆว่าจะเป็นไปได้ไหมค่ะ เดี๋ยวเพลงจะแจ้งอีกทีหนึ่ง ตอนนี้สวดเจ็ดวันแน่ๆ คือถ้าไม่เก็บก็เผาเลยนะคะ ถ้าเก็บก็เก็บหนึ่งร้อยวันเลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอแสดงความเสียใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์ด้วยนะคะ หวังว่าครอบครัวจะกลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้ง หลังผ่านเรื่องราวโศกเศร้านี้ไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ